ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีกันในช่วงที่ดาวเสาร์มีการเดิน พักองศาตรงนี้ส่งผลอย่างไรชาวกันตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ลัคนาราศีกันถือว่าถือว่าดาวเสาร์มีการเดินวิปริตอยู่เล็กน้อยแล้วก็ชาวลัคนาราศีกันอีกเช่นกันการที่ดาวเสาร์เดินอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในเรือนที่เขาเรียกว่าตีโกนร่วมธาตุดินแต่เพียงแต่องศาถอยหลังเท่านั้นแต่โดยภาพรวมแล้วยังมีความสำเร็จดีอยู่นะครับมีดีอยู่แน่นอนการงานดีมากนะเอ้าชาวลัคนาราศีกันนะดาวที่เดินแบบนี้ส่งผลให้ตัวของชาวกันเองนั้นงานยังมีความสำเร็จดีอยู่เพราะดาวเสาร์ยังเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ตีโกนกับลัคนาของคุณแต่แต่ชาวลัคนาราศีกันนั้นอาจจะมีเรื่องวุ่นวายจุกจิกเกี่ยวกับญาติพี่น้องเล็กน้อยจุกจิกเกี่ยวกับญาติพี่น้อง นะ หรือไม่ก็จุกจิกอะไรล่ะจุกจิกเกี่ยวกับอดีตแฟนอดีตผัวอดีตเมียก็ได้เนี่ยแหละทำให้จุกจิกจะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ไปดูได้เลยจุกจิกเกี่ยวกับอดีตแฟนอดีตผัวอดีตเมียแม่งทำให้กูหงุดหงิดจุกจิกใจเรื่องอื่นไม่มีอะไรหรอกมันจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องเหล่านี้ นะอะไรที่ดีลีทได้ตัดได้และสบายใจก็ควรจะทำ นะครับแล้วก็นะต้องมีสติมากๆแต่ชาวกันดาวเสาร์ยังคงตีโกนถึงลัคนาอยู่ชะตาชีวิตยังมีความสำเร็จดีอยู่ ไม่ต้องห่วงนะยังมีความสำเร็จดีอยู่ ถึงแม้ว่าดาวจะเดินพักองศาตรงนี้ทั้งงานและเงินยังมีความสำเร็จดีอยู่ส่วนเรื่องความรักเมื่อกี้ผมแถมไปแล้วว่าใครนะครับ ที่มีอดีตแฟน อดีตผัว อดีตเมียเข้ามาวุ่นวายในชีวิตตัดให้ขาดเลยชับชับชับเข้าใจไหมนะครับแล้วก็แล้วก็เดินหน้าไป คือตัดให้ขาดหมายความว่าถ้ามันนำความจุกจิกมาให้เรา อันนี้คือต้องตัดส่วนคนที่ยังรักกันอยู่รักกันดียังดีต่อกันอันนี้อีกเรื่องนะต้องแยกแยะนะ เออต้องแยกแยะคือไอ้คนที่แม่งไม่มีประโยชน์กับกูคนที่แม่งนำแต่เรื่องซวยๆเรื่องไม่ดีเรื่องจังไรมาให้อันเนี้ยต้องตัดจะไปคบทำหาอะไรถูกไหม ส่วนใครที่อ้าวมีปัญหากันเล็กน้อยแต่คุยกันได้ดีขึ้นทำความเข้าใจกันมากขึ้นเอออันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็รวมความอยู่ในหมวดที่ว่าวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องแล้วก็เรื่องคนรักเก่า อดีตแฟนอดีตผัวอดีตเมียได้หมด
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี